สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับอ่ะโอเค พอดีผมทำการบ้านนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการการเดินไกการลากไกนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลจากหลายๆที่แล้วก็หลายๆสำนักนะครับแล้วก็มารวมกัน ประกอบเป็นคลิปนี้คลิปเดียว ก็การลากไก ผมมั่นใจว่า พี่น้องเราทุกคนเคลียร์ปืนก่อน ก่อนที่จะพูดนะครับ ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับไม่มีลูกนะ เคลียร์แมกกาซีน ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ อ่ะ จาก ผมมั่นใจว่าพี่น้องเราเนี่ยต้องต้องเป็นเหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับมือใหม่นะแต่ว่า ถ้าเซียนๆแล้วก็ก็คงจะไม่เป็นนะครับก็ผมของผมเนี่ยปัญหาเรื่องนี้มีมาตลอด สมมุติว่าเราจะซ้อมอะไรแค่ไหนจนจนจนเราแบบว่าโอเคแล้วแต่พอนานๆแล้วเนี่ย ที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้เดินไกลไม่ได้ไดไฟ มันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย มาทำเรื่องนี้ละกัน พี่น้องเราเคยไหมเหมือนกับว่าเวลาลากไกเนี่ย ลากขึ้นมาน่ะ ลากไกแล้วเนี่ย แล้วปืนแล้วศูนย์มันจะแกว่ง ลองดูพี่น้องดูคลิปผมแล้วลองไปทำตามดูนะ ลากไก ลากไกแบบนี้นะครับ ลากไกมา แล้วแล้วศูนย์มันจะแกว่ง มันจะแกว่งมาอย่างเงี้ยนะครับ ดูว่าเป็นไหม นะครับ ก็ ผมรวบรวมมาเลย บางท่านบอกว่า ให้ดึงนิ้ว แล้วดูว่าแนวเส้นตรงเราตรงไหนเราใช้ข้อตรงนั้นจับ สมมุติแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เส้นตรงของผมเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณข้อนี้ นะครับแล้วจับแบบไหน ดูให้มันเป็นเส้นตรง เนี่ยนะครับ กำหนดนิ้วก่อน กำหนดนิ้วลากเข้ามาก่อน ลากเข้ามาว่าว่าตรงไหนมันเป็นเส้นตรงคือการลากไกเนี่ย ถ้าจะไม่ให้มันแกว่ง เราต้องลากไกที่มันเป็นเส้นตรงขึ้นมา ก็คือเข้ามาหาตัวเราเนี่ยนะครับให้มันเป็นเส้นตรงพอมันเป็นเส้นตรงพอเราได้ระยะแล้วเนี่ย เราได้ระยะของนิ้วแล้วเราใช้ตรงนั้น สัมผัสกับไก นะครับ อันนี้คือคือหนึ่งข้อมูลนะที่ที่ผมได้มา เนี่ยนะครับ เหมือนเหมือนวอร์มนิ้วบริหารนิ้วไปด้วย ว่า เราจะได้รู้ระยะของนิ้วเรา เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีอีก วิธีหนึ่งก็คือ ผมใส่ลูกไดไฟก่อนละกัน เช็คลูกนะครับว่าเป็นไดไฟแน่ๆนะ โอเค อีกวิธีหนึ่งก็คือ ลากเข้ามา ลากเข้ามา แล้วยังไม่ให้มันลั่นนะ ลากเข้ามา แต่มันก็มีพลาดลั่นอยู่แล้วล่ะ ลากเข้ามา ไม่ให้มันลั่น เนี่ยนะครับ เพื่อการจับศูนย์นะ ลากเข้ามาสมมุติจับศูนย์ จับศูนย์ลากเข้ามา ลากเข้ามา นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรประมาณนั้นแต่มันก็มีเผลอลั่นแน่ๆนะครับ ไอการลากแบบนี้ แล้วก็แล้วก็ลากไกลแบบที่ผมบอกด้วยก็คือกำหนดนิ้วสมมุติของผมเนี่ยนิ้วมันได้อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ดึงมาให้มันเป็นเส้นตรง ได้ประมาณนี้ จะต้องงอแบบไหนตรงนี้มันถึงจะตรง นะครับเราก็กำหนดตรงนั้นเลย เนี่ยนะครับ ผมผมได้ข้อนี้นะครับ แล้วก็งอนิ้วลักษณะนี้ เนี่ยนะครับมันก็จะได้ ผมก็จะงอนิ้วลักษณะนี้กิ๊บปืนงอนิ้วลักษณะนี้ เนี่ยนะครับแล้วก็ลากเข้ามา แล้วก็ลองดูพี่น้องลองจับศูนย์ดู การจับศูนย์เนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องสายตาอีกนะ คนเราโฟกัสตามันไม่เหมือนกันสองข้าง ตามตำราเนี่ยเขาจะบอกว่า หลับตาซ้ายเล็งตาขวา สำหรับคนที่ถนัดขวานะครับหลับตาซ้ายเล็งตาขวา เราลองจับศูนย์ดูพี่น้อง จับศูนย์แล้วเรามองสองตาดู แล้วก็เราดูว่าตาไหนเราแข็งกว่ากัน ก็คือสมมุติว่า พอเรามองแล้วเนี่ยเราปิดตา ปิดตาซ้าย ศูนย์ยังอยู่หรือเปล่า ถ้าศูนย์ยังอยู่แปลว่าตาขวาเราแข็ง แต่ถ้าเรามองแล้วเนี่ย เราปิดตาขวา แล้วศูนย์มันเป็นทางด้านซ้าย ก็แปลว่าตาซ้ายเราแข็ง ส่วนตัวผมผมจะจะหลับตาซ้ายเล็งตาขวานะครับ ก็คือประมาณว่า ของผมมองแล้วเนี่ยตาขวาผมแข็ง ผมก็จะใช้ตานี้ หรือบางคนเนี่ยหลับเลย บางคนปิดตาเลย ปิดตาซ้ายแล้วเล็งตาขวา คือถ้าเราสองตาเนี่ยมันมองซ้อนอยู่แล้วล่ะ ภาพมันเบลอ มันมองไม่ได้ นะครับ ก็เลยเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้คือขั้นพื้นฐานผมผมมั่นใจว่าทุกคนต้องรู้ ทุกคนต้อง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 ผ่านขั้นตอนนี้มาอยู่แล้ว นอกจากว่าคนที่ ไม่ได้เรียนรู้เลย วันวันยิงตามท้องร่องตามร่องสวนอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ก็เขาก็จะไม่ไม่ได้อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาพูดเรื่องนี้อีกนะครับ ว่าไอ้การยิงสนามกับไอ้การยิงร่องสวนไอ้การที่แบบว่า เอ้ย อยู่กับบ้าน แล้วยิง มันผิดแน่ๆอยู่แล้วพี่น้องมันไม่สมควรมันไม่สมควรแน่ๆอยู่แล้วตามตามธรรมชาติเลยนะครับตามกฎหมายด้วยอะไรด้วยมันมันมันไม่สมควรอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีมันมีคนประเภทนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ อ่ะเรามาพูดเรื่องการลากไกต่อ จับศูนย์ นะครับแล้วก็ลากไกตามที่ผมบอก ลากมาไม่ต้องให้ลั่นนะ ลากมาสมมุติว่าลากแบบนี้ เนี่ยนะครับดูที่นิ้วนะ ดูที่นิ้วนะไม่ต้องให้ลั่นแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องให้ลั่น แล้วก็ดูว่า ศูนย์มันแกว่งหรือเปล่า ศูนย์มันเคลื่อนไหมเคลื่อนไปซ้ายไหมขวาไหม ซ้ายไหมขวาไหม เนี่ยนะครับอันนี้คือการลากไกง่ายๆเลย ซ้อมวิธีเดินไก การจับศูนย์นะพี่น้องนั่งแท่นเล็งจี้ศูนย์หน้าทาบศูนย์หลัง ไม่ยากหรอกพี่น้องยากที่สุดอะคือการลากไก นะสำหรับผมนะผมคิดว่าลากยากที่สุดคือการลากไกลลากยังไงก็ได้อันนี้นอกเหนือจากการกริปปืนในครั้งที่แล้วด้วยนะครับ การลากไกลากยังไงไม่ให้ไกมันแกว่งไม่ให้ศูนย์ไม่ให้ปืนมันแกว่งพอแกว่งแน่นอนผลลัพธ์พี่น้องเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรผมไม่ต้องพูดนะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยพี่น้องเราฝึกได้นะครับเนี่ยฝึกได้ของผมอะบอกตรงๆนะผมก็ยังมีแกว่งอยู่ก่อนก่อนที่ผมจะเรียนรู้วิธีนี้นะแกว่งแน่ๆเพราะว่าเราไม่รู้จังหวะนิ้วเราหรอกว่านิ้วบางทีบางทีผม ผมเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยแล้วผมก็ลากมาอย่างนี้เลย เนี่ยผมลากตามนี้เลย พอลากตามนี้เสร็จปุ๊บมันเบี้ยวไปทางนี้อยู่แล้วแน่นอนเนี่ยนะครับเนี่ยผมลากอย่างนี้เลย โอเคมันแกว่งแน่ๆคราวนี้เราไม่รู้ระยะระยะลากเป็นเส้นตรงของเราแต่ถ้าเราทำแบบนี้ ปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าตรงไหนมันเป็นเส้นตรงเรากำหนดตรงนั้นนะครับแล้วก็งอนิ้วตามตามที่ให้มันเป็นเส้นตรงได้เพราะฉะนั้นไม่แกว่งแน่ๆพี่น้องเราลองทำดูอยู่กับบ้านลองไดไฟลองอะไรดูได้นะครับ แล้วก็เวลาไปสนามเนี่ย <coughs> เราก็ไปทำแบบนี้ มันผมคิดว่าโอเคนะ สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผลงานดีขึ้นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ประมาณนี้ ละกันนะครับแล้วก็ ลองทำดู อันไหนถ้าถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรบอกกล่าวกันได้นะครับผมก็ออกตัวเหมือนเดิมว่าผมไม่ได้เก่งแต่ว่าผมก็ดูจากหลายๆหลายๆที่หลายๆอะไรหลายๆอาจารย์ที่ที่เขาสอนสอนมาแล้วก็ผมก็มาแบ่งปันให้ดูว่า มันทำแบบนี้ดีไหมพี่น้องเรา คิดยังไงแล้วก็ลองทำดูแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยว่า ว่าทำดูแล้วมันเป็นยังไง ว่ามันได้อย่างที่ผมพูดไหมและมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหมสำหรับการ ก่อนที่จะทำแบบนี้นะครับลองดูว่าว่าเป็นไหมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆสำหรับยอดซับที่ที่เพิ่มขึ้นที่กดติดตามมาแล้วก็ขอบคุณคุณเล็กด้วยที่ที่โดเนทมา เรื่อยๆเลยอ่ะโดเนทมาเรื่อยๆขอบคุณมากๆทำให้ให้ให้เดือนนี้ผมผมมียอด ถึงถึงตามยอดที่ที่ YouTube กำหนดจ่ายเงินนะครับ ก็โฆษณาเยอะหน่อยอะไรหน่อยก็อย่าเพิ่งรำคาญกันพี่น้องเพราะว่า มันเป็นทางที่ที่ที่ผมได้รายได้บ้างเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ เพื่อเป็นเงินไปซื้อลูกซ้อมสนาม ไปซื้ออุปกรณ์ดีๆมาทำคอนเทนต์ให้เราดูบ้างอะไรบ้างแบบนั้นนะครับก็ ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับยอดซับที่ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วก็ กำลังใจที่ที่มีให้กันนะครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ